ตามงานที่พ่อทำ โอเค เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไฟเลี้ยงนะเอามาแช่ไว้ข้างใน ซ่อนไว้ข้างในนี่ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ ไปเหมือนเดิม ใส่ไงวะโชคพ่อลืมแล้ว โอเค ประมาณนี้ ครับ ส่วนท่อ นี้คือท่อระบายอากาศ ดึงอากาศข้างนอกข้างในเข้า เอาตัวไหนก่อนนะ เราจะเลือก ต่อตัวนี้ไปต่อตรงนี่ว่า ดึงตัวนี้ออกก็ได้ ฉีกหน่อยก็ได้ หมุนเข้าไปในโชค หมุนเข้าไปเลย หมุนทวนเข็ม มันจะเป็นเกลียว เดี๋ยว พับออกก่อน นี่ หมุนทางไหนครับโชค หมุนทางนี้ หมุนให้แน่นๆตึงๆปุ๊บแล้วดึงดูไม่หลุด โอเคหุ้มไว้ แล้วก็เอามาทางนี้ดีกว่าเอาออกมาพร้อมท่อน้ำทิ้ง ซ่อนไว้ ซ่อนไว้อย่างนี้เราออกมา เดี๋ยว ต่อเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นต่อตรงเนี่ย ออกมา ต่อตรง ใส่ไปเลย ไปทางไหนวะโชค ทางนั้นโอเค เนี่ย โอเคอันนี้นะ นี่ โอเค ปึ๊บ จับสายปึ๊บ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  ให้มันไว้ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาทางนี้อย่างนี้ อันนี้เป็นท่อน้ำยาอันนี้ท่อน้ำทิ้ง กับท่ออากาศออกไปทางนี้โอเค เดี๋ยวมันจะมี นี่ เครื่องฟอก เดี๋ยวใส่เครื่องฟอกทีหลัง มีหมวดคู่มือ นี่ ที่ เขียนที่บอก ตัดสายก่อนนะโชคเดี๋ยวพ่อหาอุปกรณ์ ติดก่อน ตัวล็อกมัน ปึ๊บ ย่นไว้ปั๊บ ย่นประมาณนี้ปั๊บปั๊บเราจะล็อกตรงนี้ ถ่ายอยู่ใช่ป่ะ ล็อกไว้ นี่ ล็อกประมาณนี้ นี่คือท่อน้ำมันจะให้มันโผล่ ดึงหน่อยก็ได้ โอเคจับจะให้มันล้น
เนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ป่ะ
ลูกชายมีมอเตอร์ไซค์อยู่ ใช่ไหมใช่โย
ปึ๊บปึ๊บ
เอา ต่อง่ายๆมึงเอาตรงไหนอะตรงนี้ได้ไหม
พี่หมิงเอาไว้ไหนเดี๋ยวกูจะ ไต่ขึ้นมานี่ไต่ขึ้นมานี่ แล้วก็ขึ้นไปเลย
เอาตรงนี้นะ
ใช่ ออกมานิดนึงเลยฝาท่อมันจะหลุดประมาณหนึ่งเซนนึงก็ได้โอเคลงมันขึ้นไป อย่าให้มันเห็นสายไฟประมาณนี้ให้มันเข้าได้
จ้ะ
ส่วนเดี๋ยวล็อกมานี่
โค้งเยอะ
ครับพี่ครับครับ
มีเครื่องหักโค้งอยู่ไหมเหรอ
มีครับมีครับ
จะใส่ตรงมากโค้งเยอะ
พี่โชค พี่โชคถ่ายอยู่เนาะลูก
ไม่อยู่ รับประกันว่าไม่อยู่
นี่ เดี๋ยวเราจะเอาท่อเนี่ยท่ออากาศเนี่ยออกมาพร้อมท่อแอร์เลยเนี่ยท่อน้ำยาอะไรท่อน้ำเลย ออกมานี้ โชคอยากเป็นยูทูบเบอร์ป่ะโชค ฮัลโหล
อืม ไม่อยากครับ
โชคอยากเป็นอะไรอยากเป็นฆาตกรเหรอ เทปดำไปไหนวะ เดี๋ยวพ่อไปเอาเทปดำก่อนปิดก่อนลูก โอเค พันท่อหน่อยเวลาเราแหย่ไปเดี๋ยวมันโฟมมันจะขาด นะลูก โตไปอย่าไปนี่เลยโต อย่าไปเป็นช่างกระจกช่างอะไรมาเป็นช่างแอร์เหมือนพ่อเนี่ย กระจกมันจะบาดลูกแต่เราติดแอร์เราจะเย็น เขาอะเย็นแต่เราร้อนเหมือนเดิม <laughs> พันเฉยๆหรอกพันไม่ให้แบบเราแหย่ไปเราโฟมมันจะขาด ประมาณนี้ แต่รุ่นนี้มันอย่างเสียอย่างหนึ่งคือต้องเจาะสองรู ประมาณนั้น อ่ะ นี่อย่าเลียนแบบนะเวลานี่ปึ๊บประมาณนี้ อันนี้ในแอร์ อันนี้ไปเลี้ยงข้างนอกแค่นี้แหละ ตามนั้น นี่ก็แหย่ไป รูเห็นปะ ตัวดักพวกจิ้งจกพวกแมลงแต่ที่จริงเราต้องมีตัวกรองละเอียดกว่านี้หน่อย เดี๋ยวมันจะมี มากกว่าจิ้งจกแต่จิ้งจกก็เข้าได้เดี๋ยวหาวิธีปิด ฝั่งขวาเนี่ยฝั่งขวาเอาท่อน้ำยาออกไปนะฝั่งซ้ายคือ ท่ออากาศกับท่อน้ำด้วยประมาณนี้ เป็นข้างนอกเลย
เออ
ถ่ายยังลูก
นะครับ
ดึงสายไฟด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่เตรียมอะไรเลย เดี๋ยวหัวออกมา มา หัวออกไม่ได้อีก
มันก็มาข้างนอกเลยฮะ ค่อยๆดูเพราะมันมีท่อน้ำอยู่ มันจะมีท่อน้ำด้วยเนี่ย เห็นป่ะท่อน้ำด้วยโอ้ว่าแล้วมันหลุดแล้ว
นะ
เนี่ยในท่อน้ำมันบีบบีบแล้วก็ค่อยสไลด์ ค่อยๆแหย่ มันจะยากหน่อย แล้วก็ดึงช่วย
ไหน
มันไม่ไปแล้วก็รูมันเล็กไง แต่ถามว่าได้ไหมค่อยๆค่อยๆพยุงหมุนซ้ายหมุนขวามันยากตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ผ่านมันไปได้
ครับ
เออดึงช่วยถ้าท่อน้ำมันหลุดไปแล้วมันก็ดึงได้
เออ มันไม่เข้าเนี่ยปัญหา
เริ่มจะหลุดละ เออหมุนซ้ายหมุนขวานั่นแหละ หลุดไปอ่ะ โอเค ดึงข้างนอกเลยให้หนึ่ง
มันไม่มาเลย
<laughs> มึงเอาท่อน้ำเนี่ยท่อน้ำไว้ข้างล่างเนี่ย
ตอนนั้นต้องไว้ข้างล่างใช่ไหม
ไว้ข้างล่างเออมึงช่วยดึง โอเคค่อยๆดึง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 ค่อยๆดึงพอละแรงได้แค่นี้ เอาหนิงดึง โอเคดึงอีก ดึงค่อยๆลงพอ สวยตามเขาเนี่ย โอ้โห พลิกเลย
มา
พลิก แล้วค่อยปรับ
น้อง
ประมาณนี้
แต่เครื่อง
เติม
เอาเขาเสริมเลย
โอเค เสร็จแล้วนี่
เอ๊ะเครื่องนักเรียนนะเติม
นี่เลยเอาเครื่อง
ก็หาเงินสองช่องทางไงพ่อ หาเงินสองช่องทาง
หาเงินสองช่องทาง
อันนี้โพสต์ลงในไหน
ใน YouTube
ไปทำสแกนทำ โอนเลยเออหนูไม่ทำแล้ว
และนี่คือแอร์
มาอยู่แปล มามือทางตอนไหน แต่น้องเจ้าเฮ้ยก็อยู่อ่ะ